นี่นะอย่างที่ผมว่านะ ผมน่ะได้เดินจากด้านบนน่ะที่บ้านคุณลุงกับคุณยายอยู่นะ เดินตามหาผู้คนไม่เจอใครนะ นอกจากหมานะครับผม ไม่เจอใครสักคนเลยนะ แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ย ก็จะมีแต่ความว่างเปล่านะ ทุ่มกว่านะพี่พี่หญิงอะยังไม่กลับมาเลยนะ ว่างเปล่าเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้มาอย่างหมู่บ้านสายหมอกนะครับผมก็มาตามหาพี่หญิงนะ พี่หญิงเนี่ยได้มาในช่วงบ่ายๆนะครับผม ช่วงวันบ่าย 3เลยนะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับผมมาบ่าย 3เนี่ยก็คืออยากมาหาพี่หญิงใหญ่นะครับผมก็คือพี่หญิงน้องพาดูนะ มาเนี่ยก็คืออยากเอาของมาฝากนะจริงๆผมก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยมากับผมในช่วงเย็นๆเลยก็ได้นะแต่พี่หญิงก็กลัวว่าจะมาแล้วมามืดแล้วกลัวไม่ทันนะก็เลยมามุ่งหน้ามาก่อนนะผมก็เลยให้พี่หญิงเนี่ยมาก่อน ทีนี้เนี่ยผมมาถึงอย่างหมู่บ้านสายหมอกเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยไม่เจอพี่หญิงเลยนะก็คือพี่หญิงใหญ่ก็ไม่เจอพี่หญิงเล็กก็ไม่เจอก็ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไม่เจอใครสักคนเลยนอกจากหมานะคะผมปกติจะมีคุณลุงแล้วก็คุณยายอยู่นะแต่ตอนนี้ผมไม่เจอใครนะแล้วก็เป็นบ้านที่เงียบสงบมากนะมาในช่วง5 โมงเย็นได้ยินเสียงแต่หมาอย่างเดียวเลย หาใครก็หาไม่เจอเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเดินไปรอบๆสำรวจดูรอบๆก่อนนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบตามหาพี่หญิงน้องละแอกันนะครับผม นี่นะอย่างที่ผมว่านะ ผมน่ะได้เดินจากด้านบนน่ะที่บ้านคุณลุงกับคุณยายอยู่นะเดินตามหาผู้คนไม่เจอใครนะนอกจากหมานะครับผมไม่เจอใครสักคนเลยนะ แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีแต่ความว่างเปล่านะ แต่ได้ยินเสียงพวกน้ำลำธารอยู่นะ ข้างบนผมตามหารอบเลยไม่เจอใครเลย แปลกมากปกติผมมา ถึงไม่มีชาวบ้านอยู่ก็จะมีคุณลุงกับคุณยายอยู่ถึงคุณลุงคุณยายไม่อยู่ก็จะมีชาวบ้านอยู่แต่ทีนี้เนี่ย พี่หญิงเนี่ยมาหาพี่หญิงใหญ่นะแต่ไม่เจอใครเลย เดี๋ยวผมก็เดินตามหาพี่หญิงไปด้วยแล้วก็ให้พี่ๆชมบรรยากาศในยามเย็นด้วยนะครับ เออน่ะ เสียงอะไรอะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาโซนนู้นนึงนะโซนที่ผมเคยเจอพี่หญิงใหญ่อยู่แถวนั้นนะเผื่อพี่หญิงใหญ่อาจจะไป ปฏิบัติธรรมก็ได้นะนั่งสมาธิฝึกจิตนะ วันนี้เนี่ยผมมาอีกทางหนึ่งนะพี่ผมมาจากทางด้านบนนู้นเลยนะ แต่ เดี๋ยวผมจะหาบริเวณแถวนี้ก่อนถ้าไม่เจอผู้คนเนี่ย อ่ะเจอละ มันเจอมันนั่นแหละ เออเอาคือขาเฉย เดี๋ยวก็เจอชาวบ้านนะชาวบ้านเนี่ยเพิ่งกลับมาจากด้านนู้นนะ มีถามว่าเจอใครไหมเขาบอกเขาก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมานะครับผม <coughs> เขาบอกว่าลองเดินหาดูเพราะเขาเองก็เพิ่งกลับมานะ ไม่รู้กลับมาจากที่ไหนนะครับผม ผมก็ไม่กล้าถามเขาเยอะนะ เขาไม่ค่อยพูดกับผมเลย เออเนาะ เออเนาะ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่ เนาะ พี่หญิง เอ๊ะ สรุปพี่หญิงได้มาที่นี่จริงหรือเปล่า แต่ถ้าพี่หญิงบอกพี่หญิงจะไม่โกหกนะ ถ้าจะมาที่นี่ก็มาที่นี่จริงนะ ผมเห็นอันได้เตรียมข้าวของให้พี่หญิงใหญ่นะมีเสื้อผ้าแล้วก็มีแตงกวา ด้วยนะคะทุกคนแตงกวาแล้วก็พริกนะ โหน้ำใสมาก มาหาพี่หญิงน้องละแอดด้วยนะแล้วก็พาพี่เนี่ยชมบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นด้วยนะครับผม แต่ว่าบรรยากาศน่ามานอนมากเลยนะ โอ้ย ลื่น เออน่ะ พี่หญิง รู้สึกมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะ เจอชาวบ้านมาแค่คนเดียวเมื่อกี้ เหมือนเขาไม่อยากคุยกับผมเลย เขาบอกว่าก็ลองมาหาดูเพราะเขาเพิ่งกลับมาถึง อู้ฝูงปลาเต็มเลย พี่เจอไหมฝูงปลาเต็มเลยอะ ฝูงปลานิลแน่ๆเลย ชาวบ้านที่เนี่ยจะไม่กินเนื้อสัตว์นะพวกปลาพวกอะไรเนี่ย เขาไม่ทานเลยนะนี่เขาจะเลี้ยงไว้อย่างเดียวเลย ก็มีพวกไก่พวกแพะนะพี่ ปลาเต็มเลย โอเคพี่เดี๋ยวผมน่ะจะรีบตามหาพี่หญิงดีกว่าผมรู้สึก มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ พาพี่ๆชมบรรยากาศเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบตามหาพี่หญิงก่อนเพราะผมรู้สึกแปลกๆอะ ครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมมาหา จุดที่ 3นะ ก็คือจุดตรงนี้นะ ผมเนี่ยได้ตามหาพี่หญิงแล้วนะ แล้วก็ แพะนี่ก็ไม่อยู่นะพี่ คอกแพะ ไม่มีแพะอยู่สักตัวเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยผมไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะปกติผมมาในยามเย็นนะก็เจอคุณลุงชาวบ้านแล้วก็แพะอยู่ในคอกนะ วันนี้ไม่เจอเลย ก็พี่หญิงเนี่ย ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับผม แล้วก็พี่หญิงใหญ่ก็ไม่เจอ พี่ตอนนี้ผมก็เดินหาจนหอบเลยนะเดี๋ยวผมนะจะขอพักสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องแข่งกับเวลานะเพราะมันจะมืดแล้วนะนี่ก็น่าจะ 5:30 ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตามหาจุดที่3ก็คือจุดที่ผมเคยมากับพี่หญิงทางโน้นนะทางลัดทางป่านะครับผม เดี๋ยวผมนะขอนั่งพักสักพักหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ตามหาจนครบจุดแล้วนะผมเนี่ยยังไม่เจอพี่หญิงเลยนะแล้วก็ยังไม่เจอชาวบ้านเพิ่มเติมเลยนะครับคุณลุงคุณยายผมก็ไม่เจอนะตอนนี้ผมมาท้ายข้างล่างฝั่งนี้นะก็คือมาอย่างลึกนะพี่ๆด้านล่างฝั่งนู้นเลยนี่ ขึ้นจากด้านบนมาข้างล่างจากด้านล่างมาข้างบนถึงนี่นะก็ยังไม่เจออะไร เลยนะพี่แต่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ มืดขึ้นละผมเองเนี่ยเดี๋ยว เสียงอะไรอะแต่ผมอะคิดว่าถ้าผมไม่เจอพี่หญิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกลับบ้านดูเผื่อพี่หญิงเนี่ยกลับก่อนผมนะ ก็ในบ้านผมเนี่ยตอนนี้ก็ มีน้องข้าวโพดแล้วก็ป้าเคนน่ะคอยดูแลน้องผมอยู่นะผมเองเนี่ยต้องรีบกลับไปนะเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปนะครับผมเพราะว่าต้องให้ เข้าน้องอีกนะครับผมเผื่อพี่หญิงอาจจะกลับแล้วก็ได้เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านดูนะครับผมเผื่อพี่หญิงกลับไปแล้วนะ ตอนนี้เวลา 6:30 นะครับผม เนี่ยกลับมาจาก ในหมู่บ้านนั้นนะผมก็มาทางลัดนะก็วิ่งตะบี้ตะบันกลับมาพี่ก็มีโดนหนามแทงบ้างอะไรแทงมานะผมใส่รองเท้าแตะนะรู้สึกว่าสะดวกกว่านะ ผมกลับมาลัดทางลัดแล้วก็เดินมาโผล่ตรงดงมันนะครับผมก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งอยู่นะครับ นี่ตอนนี้ 6:30แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ย ปกติช่วงเนี้ยถ้าเป็น 6:30อะไรเงี้ยก็ยังไม่มืดนะแต่เป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะ 6:30ก็จะมืดแล้วนะพี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านกันนะ ไม่ <coughs> รู้ว่าพี่หญิงกลับมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีป้าเข้นะข้าวโพดอยู่นะ น้องมอสป้าวัฒนามีบุญตอนนี้อยู่ไล่กันนะครับผม มีเจ้าหมีนะมาต้อนรับด้วยนะ เดินไปรับผมตั้งแต่ด้านล่างนู้นแล้วแหละ บรรยากาศแถวบ้านผมนะ โดนหนามแทงไปบ้างเลยนะ พี่หญิงเนี่ย ที่ PFC ส่งโทรศัพท์มาเนี่ยพี่หญิงก็ได้พกไปนะแต่ว่าไม่ได้ใส่ซิมนะพี่ๆต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่หญิงเนี่ยยังไม่ได้ใส่ซิมนะแต่พกไปแบบถือโทรศัพท์ไปแบบลองฝึกถ่ายวิดีโอดูนะ เดี๋ยวไว้ผมเดือนหน้าเนี่ยผมจะซื้อซิมให้พี่หญิงนะ แต่ว่าไปในหมู่บ้านนึงก็ไม่มีสัญญาณนะ ไปก็เหมือนเราโทรหากันไม่ได้อยู่แล้ว น้องข้าวโพดพี่เอง โอ้น้องข้าวโพด <coughs> น้องข้าวโพดซักผ้านะอันนี้เป็นวันหยุดนะ ซักผ้ากันละ <coughs> น้องข้าวโพด พี่หญิงอะ อยู่กับใครบ้างเนี่ย
อยู่กับน้องครับ
อ้าวแล้วแม่
แม่ลงไปแล้วครับ
ลงไปแล้วเหรอมืดแล้วเนาะ แล้ว <coughs> น้องเป็นไงบ้าง
ดูดีกันเขาก่อน
อ้าวแล้วพี่หญิงอะ
ไม่รู้เลยครับ
มือฉุพอลีอ้าวพี่หญิงไม่ได้กลับมาเหรอ
ใช่ครับยังไม่เจอเลยครับ
อ้าวคิดว่าพี่หญิงกลับมาแล้ว น้องมอสยังไม่กลับมาเหรอ
ยังไม่เจอครับอยู่แค่ผมกับน้องสองคน
อ๋อ หิวข้าวยัง หนู หิวข้าวนะ อ๋อแม่กลับไปนานเนี่ยสักพักหนึ่งอะ
ใช่ครับ
น้องมอสป้าวาสนามีบุญยังไม่ขึ้นมานะ
ยังไม่เจอครับ
พี่หญิงยังไม่กลับมาเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยว จะพาน้องเนี่ยกินข้าวตอนนี้ผมเริ่มซีเรียสละเพราะว่าพี่หญิงเนี่ย ยังไม่กลับมาบ้านนะ ปกติถ้าพี่หญิงไปในหมู่บ้านน่ะผมไปผมเจอตลอดนะแต่รอบนี้ผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้พี่ แล้วชาวบ้านเนี่ยเจอแค่คนเดียวคุณตาคุณยายเนี่ยคุณลุงคุณยายเนี่ยผมไม่เจอเลย แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบมากปกติจะไปเนี่ยเจอผู้คนอยู่นะ ไม่รู้ว่าพี่หญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าไม่เจอพี่หญิงใหญ่นะพี่ เดี๋ยวผมนะก็ ถามว่าซีเรียสไหมซีเรียสอยู่นะผมจะรีบให้น้องเนี่ยทานข้าวก่อนนะ เผื่อดูรอดูคืนนี้นะถ้าเกิดไม่เจอนะผมก็จะ รีบไปตามหาพี่หญิงกันนะครับ ตอนนี้นะคะผมก็มารอนอกบ้านนะตอนนี้ก็มืดมากอะ ก็ทุ่มกว่านะพี่หญิงเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะ ว่างเปล่าเลย อาจจะไม่มีอะไรหรอกพี่เพราะว่าอาจจะ ไปไหนมาไหนกับพี่หญิงใหญ่หรือเปล่านะเพราะว่า แต่ว่าผมก็แค่สงสัยว่าในหมู่บ้านนั้นไม่เจอใครเลยนอกจากชาวบ้านคนเดียวนะ แล้วก็พี่หญิงเนี่ย ก็ไม่อยู่ด้วยพี่หญิงใหญ่ไม่อยู่ด้วยผมก็เลยแค่ รู้สึกแปลกใจนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะพี่ ดูว่าพรุ่งนี้พี่หญิงจะกลับมาไหมนะ แต่ว่าผมอาจจะคิดมากไปนะคะผมเดี๋ยวผมนะก็ จะรอดู อีก แป๊บหนึ่งนะ ประมาณมืดกว่านี้หน่อยเผื่อพี่หญิงกลับมานะแต่ถ้าไม่กลับมาเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันนะครับว่าพี่หญิงจะกลับมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็จะขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะต้องนั่งแกะมะขามกันต่อนะ นี่มะขามอยู่ตรงนี้อีก ครึ่งตะกร้านะพี่ๆนี่ต้องนั่งแกะเม็ดอีกนะ ถ้าผมแกะเม็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยว ผมก็จะต้องตากแดดอีกรอบหนึ่งนะตากแดดเสร็จผมก็จะแพ็คใส่ถุงนะตอนนี้มะขามลงแล้วพี่ๆ จาก120เนี่ยเหลือ100เดียวนะทั้งแกะเม็ดเสร็จอะไรเสร็จนะโลละ100นะพี่ๆเพราะถือว่าช่วงนี้เป็นหน้ามะขามเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ